คนมีบารมีแม้ไม่เอ่ยปากก็มีคนคอยคุ้มภัยให้ คนมีบารมีจะคอยมีคนที่อยู่รอบข้างนะครับคอยจัดการปัญหาโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ทราบได้ ซึ่งในหลาย ๆ ครั้งก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ไม่มีปัญหามากวนใจ แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นในบางครั้งที่มีคนรอบข้างนะครับคอยจัดการปัญหาให้แล้วภัยก็อาจจะมาสู่ผู้ที่มีบารมีก็เป็นได้ครับเช่นเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ใน 3 ก๊ก Express ซึ่งเป็นการตัดสินใจนะครับของกวนอูและเตียวหุย ผู้ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่รอบข้างเล่าปี่นะฮะเป็นคนที่ใกล้ชิดมากเลยก็คือเป็นน้อง2แล้วก็น้อง3เนี่ยนะฮะการตัดสินใจของกวนอูแล้วก็เตียวหุยเนี่ยไม่ได้มีการตัดสินใจผ่านทางการปรึกษาเล่าปี่ก่อนนี่นะฮะแล้วผลลัพธ์ของสิ่งนี้เนี่ยมันส่งผลอย่างมากต่ออนาคตพูดง่ายๆคืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับเวลาเรามีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วเนี่ยนะครับถ้ามีการปรึกษาหารือแล้วก็คิดอย่างรอบด้านเนี่ยนะครับ side effect หรือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ในคราวนี้เราลองมาฟังกันดูครับว่าสิ่งที่กวนอูและเตียวหุยทำโดยพลการไม่ปรึกษาเล่าปี่ผู้นำของตัวเองเนี่ยจะเป็นอย่างไรมารับชมกันหลังไตเติ้ลครับ กวนอูและเตียวหุยทำการหารือกับตันเต๋งแล้วก็ได้ข้อตกลงใจกันแล้วครับว่าจะใช้แผนที่ชื่อว่าการล่อเสือออกจากถ้ำโดยในค่ำคืนนี้ฟ้ามืดจันทร์ไม่สว่างนักกวนอูและเตียวหุยเนี่ยจะทำการพรางตัวเองเนี่ยนะฮะพร้อมกับพาบรรดาทหารหาญทั้งหลายของตัวเองทำการออกเดินทางไปหลอกให้กีเหมารักษาการผู้ว่าเมืองชีจิ๋วเนี่ยนะฮะคิดว่าพวกตนเองนั้นเป็นทหารของโจโฉโดยพวกกวนอูแล้วก็เตียวหุยเนี่ยนะฮะจะปลอมตัวแล้วครับเป็นกองทัพที่โจโฉส่งมาแจ้งข่าวด่วนโดยแต่งเรื่องขึ้นมาว่าคนที่นำสารนำเรื่องราวที่โจโฉมีความห่วงใยและวิตกกังวลมาให้กับกีเหมานี้คือเตียวเลี้ยวครับแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะฮะไม่มีหรอกครับเตียวลงเตียวเลี้ยวมีแต่เตียวอู <laughs> ผมหมายถึงกวนอูแล้วครับปลอมตัวเป็นเตียวเลี้ยวครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับทหารของกวนอูแล้วก็เตียวหุยจริงๆแล้วก็คือทหารของฝ่ายโจโฉนี่เองฮะที่เล่าปี่ขอมาจำนวน 50,000 เพื่อมาทำการจัดการอ้วนสุดนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะแต่ทว่าครับเมื่อทหาร 50,000 เหล่านั้นได้มาอยู่กับเล่าปี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่าปี่ครับก็ทำการหว่านล้อมนะให้ทหารเหล่านั้นทำการแปรพักมาอยู่กับเล่าปี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นครับทหารที่อยู่กับกวนอูและเตียวหุยในตอนนี้ก็เป็นทหารนะครับที่เกิดการแปรสภาพแล้วครับมาเป็นลูกน้องของกวนอูและเตียวหุยอย่างเต็มขั้นเลยทีเดียวแล้วครับคุณผู้ชมครับโดยทหารเหล่านี้ได้ใช้เกราะที่เหมือนกับเกราะของกองทัพโจโฉฮะและที่สำคัญครับทหารเหล่านี้ก็ยังมีธงของโจโฉอีกด้วยละครับดังนั้นครับคุณผู้ชมครับก็เชื่อได้ว่าในการหลอกกีเหมาในครั้งนี้พวกกวนอูและเตียวหุยจึงมีความแนบเนียนเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะครับปรากฏว่าครับเมื่อได้เวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับกวนอูและเตียวหุยนี่ก็ได้นำกองทัพพุ่งมุ่งหน้าไปยังกำแพงเมืองชีจิ๋วซึ่งในขณะนั้นกีเหมาครับคงจะเห็นว่าก่อนหน้านี้ท่าทางเล่าปี่จะยังไม่มาก็เลยนำทหารนี่ครับกลับเข้าเมืองไปก่อนครับและเมื่อกวนอูและเตียวหุยเนี่ยนะฮะซึ่งทำการปลอมตัวเป็นกองทัพของเตียวเลี้ยวออกเดินทางมาจนกระทั่งถึงหน้ากำแพงเมืองชีจิ๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะนั้นครับมืดมากเลยครับผู้ชมครับเพราะว่าเป็นเวลาตี 3อากาศบรรยากาศเนี่ยโอ้โหมืดมิดเป็นพิเศษนะฮะทำให้ทหารนะครับที่อยู่บนเชิงเทินเนี่ยโอ้โห มองเห็นไม่ชัดแล้วครับพอมองลงมาเห็นไม่ชัดแล้วทหารของกวนอูเนี่ยก็ปลอมเป็นทหารของเตียวเลี้ยวนะฮะถือธงโจโฉมาแล้วก็ทำการตะโกโหหิ้วแล้วครับบอกว่านี่พวกเจ้าบนเชิงเทินพวกเจ้ารีบเปิดประตูบัดเดี๋ยวนี้ทหารกีเหมาครับที่อยู่บนเชิงเทินก็งงสิครับงงเป็นไก่ตาแตกแล้วครับตีสามโอ้โหไก่ยังไม่โหเลยใครมาตะโกนนะครับบอกให้เปิดประตูตอนตีสามประตูเมืองนะไม่ใช่ประตูมหรสพทหารกีเหมาแล้วครับก็เลยทำการตะโกนแล้วครับแหมลงไปถามแล้วครับว่าพวกเจ้าที่อยู่ข้างล่างนั้นเป็นใครกันทหารของกวนอูก็เลยทำการตะโกนออกไปแล้วครับว่าพวกเราได้รับคำสั่งจากท่านมหาอุปราชโจโฉให้มาทำการแจ้งข่าวด่วนกับท่านกิมเหมาแล้วคนที่คุมพวกเรามานี้ก็คือท่านขุนพลเตียวเลี้ยวซึ่งท่านเตียวเลี้ยวได้รับคำสั่งจากท่านโจโฉให้มาแจ้งข้อราชการสำคัญโดยด่วนทหารบนเชิงเทินครับแหมได้ยินอย่างนั้นก็รีบนะฮะตัดสินใจไม่ได้ทำการรีบแจ้งต่อไปยังกีเหมานะครับซึ่งเป็นผู้รักษาการผู้ว่าการเมืองชีจิ๋วโดยพลันแล้วครับซึ่งเมื่อกีเหมาแล้วครับได้รับแจ้งรายงานไปที่เรียบร้อยแล้วกีเหมาครับเกิดอาการสับสนโอลหม่านงงงวยฮะตีสามก็ยังมึนๆงงๆง่วงๆนะฮะดังนั้นครับกีเหมานะฮะจึงไม่รู้จะทำยังไงครับจึงได้เรียกนะให้ตันเต๋งมาทำการเข้าพบตัวเองแล้วก็มาทำการหารือโดยด่วนแล้วครับตันเต๋งแล้วครับมาบอกกับกีเหมาไปว่าสถานการณ์ตอนนี้ยากที่จะตัดสินใจขัดตันเต๋งจนปัญญาจริงๆนะท่านกีเหมาเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นทางสามแพร่งทางหนึ่งถ้าท่านโจโฉสั่งให้เตียวเลี้ยวมาจริงๆแล้วท่านไม่เปิดเนี่ยนะท่านไม่เปิดประตูเมืองเนี่ยนะท่านโจโฉจะต้องโกรธเป็นอย่างมากแล้วที่สำคัญถ้าเป็นเช่นนั้นท่านจะต้องถูกบะช่อแน่ๆเลยแต่อีกทางหนึ่งถ้าเป็นแผนลวงของฝ่ายศัตรูเราแล้วท่านดันไปเปิดเนี่ยต้องแย่แน่ๆเลยนะท่านกีเหมาเรื่องราวมันเป็นแบบนี้ข้าตันเต๋งไม่กล้าที่จะออกความเห็นอะไรหรอกท่านกีเหมาคุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมล่ะครับตันเต๋งนี่เป็นไงฮะโอ้โหเหลี่ยมจัดจริงๆนะฮะคุณผู้ชมและไม่ว่างานนี้จะออกทางไหนก็ตามเนี่ยนะฮะตันเต๋งก็อยู่รอดแล้วครับคุณผู้ชมครับและเมื่อกีเหมาแล้วครับได้ฟังความเห็นจากตันเต๋งเป็นที่เรียบร้อยแล้วกีเหมาครับแทนที่จะปลดล็อกทางความคิดนะฮะแล้วก็คิดอะไรออกกลับกลายเป็นว่าสับสนโอลหม่านออกอาการร้อนรนไปหมดเลยทีเดียวแล้วครับแล้วก็สถานการณ์เนี่ยประจวบเหมาะแล้วครับกับด้านล่างเนี่ยนะฮะโอ้โหทหารกวนอูแล้วครับเร่งเร้ากันใหญ่บอกว่าเร็ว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 หน่อยข้างบนข้างในอ่ะท่านเตียวเลี้ยวรอนานแล้วต้องรีบเข้าไปเดี๋ยวพวกเล่าปี่มาเห็นจะเกิดเรื่องใหญ่เร็ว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 โอ้โหเร่งขนาดนี้จะทำยังไงล่ะครับแม่ใจก็งงข้างล่างก็เร่งเร้าโอ้กีเหมาไม่ไหวจะเคลียร์ทีเดียวเอายังไงดีคิดในใจโอ้โหปวดหัวปวดใจเหลือเกินละกีเหมาแต่ในที่สุดแล้วครับแม่งานนี้กีเหมาก็ทนไม่ไหวแล้วครับเพราะใจมันเรียกร้องใจมันไม่นิ่งใจมันเลยเรียกร้องตึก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 กีเหมาครับจึงทำการเรียกทหารรวมพลจำนวน 1,000 แล้วตัวกีเหมาเองเนี่ยนะฮะก็รีบทำการสวมเกราะกระโจนขึ้นมาออกไปดูดีกว่ามันจะได้หมดข้อข้องใจเปิด Pandora Box เลยเป็นไงเป็นไงเป็นกันห้ามใจไม่ไหวอดใจไม่ไหวก็เลยต้องมาแล้วพอกีเหมาแล้วครับมาขี่ม้าพาทหารออกนอกประตูเมืองไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหแล้วก็ต้องข้ามคูเมืองไปอีกเนี่ยนะฮะกีเหมาครับก็ควบม้าไปพลางก็ตะโกนว่าไหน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 เตียวเลี้ยวอยู่ไหนทหารที่อยู่ด้านนอกจำนวนมากนะฮะโอ้โหยืนรอกันอยู่หน้าประตูเมืองเนี่ยนะฮะก็ได้ทำการจุดคบเพลิงขึ้นอย่างสว่างไสวและแล้วครับข้างหลังไวๆหลังคบไฟนั่นนะครับมีคนนะครับพุ่งม้าออกมาเป็นเงาๆแล้วก็โผล่ออกมาครับไม่ใช่เตียวเลี้ยวครับที่ออกมาโอ้ยกวนอูแล้วครับหน้าละแดงเป็นผลพุทราสุกเลยเขาสวยงามโอ้พุ่งมากวนอูกวนอูแล้วครับมาพุ่งมาถือเงาออกมาฮ่ อย่างห้าวหาญมาแล้วตะโกนออกไปครับกวนอูบอกไม่มีหรอกเตียวลงเตียวเลี้ยวมีแต่กวนอูนี่แหละเลี้ยวมาหาแล้วเลี้ยวมาหาเจ้าแล้วว่าแล้วครับกวนอูก็ตวาดต่อไปแล้วกีเหมาเจ้าเลวเจ้านี่บังอาจคิดอาจจะฆ่าพี่ใหญ่ของข้าเชียวรือกีเหมาโอ้โหเห็นกวนอูพุ่งมาสติแทบแตกแล้วโอ้โหจังหวะนั้นทำไงทำไงทำไงณจุดนั้นทำอะไรมากไม่ค่อยได้กีเหมาครับก็เลยทำการตัดสินใจครับโอ้ตัดสินใจแล้วครับแหมสู้กับกวนอูแล้วครับแหมแม้ว่ารู้ทั้งรู้ในใจว่าสู้ไม่ได้แล้วครับก็ต้องประทังประมือไปก่อน ซึ่งก็เป็นอย่างที่กีเหมาคิดแหละครับคุณผู้ชมครับฝีมือก็ต่างกันมากเหลือเกินครับกีเหมาโอ้โหสู้กับกวนอูแล้วครับกับโป๊ป้าโป๊ป้าโอ้โหโป๊โป๊โอ้โหสู้กันได้ไม่กี่เพลงเห็นท่าไม่ไหวชักม้าถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่าสั่งทหารนะครับกลับเข้าเมืองก่อนดีกว่าโอ้โหปรากฏว่ากีเหมาครับโอ้โหขี่ม้ามาจะเข้าเมืองจะเข้าเมืองกวนอูก็ตามมากวนอูก็ตามมาจะขี่ม้าเข้าเมืองพลันทันใดนั้นกับพลันทันใดนั้นครับลูกเกาทันจำนวนมากโอ้โหพุ่งลงมาจากข้างบนโอ้โหจากเชิงเทินของกีเหมาตกใจแทบตายแต่ด้วยทักษะที่มือยังว่องอยู่ก็ทำการปัดป้องปัดป้องแล้วกีเหมาครับก็รีบทำการถอยมาให้พ้นจากวิถีเกาทันเฮ้อกีเหมาครับทำการตั้งสติก่อนสตาร์ททำการแงะมองขึ้นไปข้างบนแงะมองขึ้นไปข้างบนตะโกนถามว่านี่ข้ากีเหมาเองข้าเป็นเจ้าเมืองพวกเจ้าตาถั่วเรื่องไงพวกเจ้าไอ้พวกไม่ได้เรื่องเปิดประตูปรากฏว่าครับคนที่เดินออกมาสะแยะยิ้มมุมปากเบาๆส่งเสียงเจ้ยแจ้วออกไปยังกีเหมาว่ายังไม่พอแค่นี้ดอกคนนั้นคือตันเต๋งครับว่าแล้วตันเต๋งครับทำการสั่งทหารครับโอ้ยทหารเกาทันต่อไปกดดันเข้าไปกีเหมาไม่ไหวจะเคลียร์ครับโอ้โห ทหารไม่ยอมให้เข้าเมืองแล้วครับแม่กีเหมาก็ลัดล้อลัดล้อโอ้โหกีเหมาไม่รู้ทำไงครับโอ้โหมันเงอะเงอะงะงะมันเป็นเงอะเงอะงะงะปรากฏว่าครับปรากฏว่าในขณะที่กีเหมากำลังงุ่นง่านงงงวยอยู่นั้นโอ้โหกวนอูครับไม่สนใจอะไรหน้าตาทะมึงถึงขี่ม้ามาเงื้องง้าวมังกรดำอย่างแรงฟาดเข้าที่กีเหมาโอ้โหทำให้กีเหมานั้นต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจร่วงหล่นแอกลงมานะครับจากหลังมาสิ้นชีวาอยู่หน้าคูเมืองนั่นเองแหละครับมาและเมื่อกวนอูครับทำการสังหารกีเหมาไปที่เรียบร้อยแล้วกวนอูก็นำส่วนชิ้นส่วนร่างของกีเหมานะครับไปทำการแสดงแล้วครับให้ทหารอยู่บนเชิงเทินได้เห็นเพื่อเป็นการข่มขวัญแล้วกวนอูครับก็เริ่มใช้วาทศิลป์ดำเนินการทางจิตวิทยากับทหารของกีเหมาที่อยู่บนเชิงเทินในทันทีโดยกวนอูแล้วครับตะโกนบอกไปยังลูกน้องของกีเหมาแล้วครับว่าเจ้าพวกลูกน้องกีเหมาทั้งหลายจงฟังข้ากวนอูข้าทำการจัดการกีเหมาจนเรียบร้อยแล้วไม่มีนายพวกเจ้าแล้วพวกเจ้าไร้นายแล้วแต่ข้ากวนอูนี้เป็นคนใจดีจะให้โอกาสพวกเจ้าเพราะว่าพวกเจ้าไม่ได้ทำอะไรผิดเจ้าแค่ทำตามคำสั่งนายของเจ้าดังนั้นขอให้พวกเจ้าจงสวามิภักดิ์ต่อข้ากวนอูแล้วข้ากวนอูนี้จะคอยดูแลพวกเจ้าต่อไปเองทหารกีเหมาแล้วครับที่อยู่ในเมืองโอ้โหทั้งหลายครับรีบทำไงล่ะครับวางอาวุธสิครับแม่ยอมสีโรราบต่อกวนอูในทันทีซึ่งนั่นทำให้เมืองชี่จิ๋วนะครับเกิดความสงบเรียบร้อยอีกคราหนึ่งนั่นเองครับหลังจากที่สถานการณ์สงบลงแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยนะฮะกวนอูครับก็รีบทำการส่งคนนะครับไปเชิญให้เล่าปี่นะครับเข้ามาในเมืองซึ่งเมื่อเล่าปี่นะครับแหมได้ขี่ม้าจนกระทั่งมาเจอกับกวนอูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเล่าปี่ครับก็เลยทำการถามกวนอูไปว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยน้องรองกวนอูครับก็เลยทำการเล่าทุกอย่างให้เล่าปี่ได้ฟังเนี่ยนะฮะซึ่งเมื่อเล่าปี่ได้ฟังเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเล่าปี่ก็โอ้โย ยแล้วนี่ถ้าโจโฉรู้เรื่องนี้ไม่โมโหโทโสจนยกทัพมาจัดการพวกเราหรอกหรือโอ้โหกวนอูนี่เช่นนั้นครับไม่รู้จะตอบยังไงฮะก็ตอบไปยังเล่าปี่แล้วครับว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเดี๋ยวเอางี้ก็แล้วกันพี่เดี๋ยวข้ากับน้องสามจะรับมือพวกมันเองก็แล้วกันโอ้โหเล่าปี่ถอนใจสิครับ <laughs> รับมือ2คนที่เหลือจะไหวไหมเล่าปี่ถอนใจครับแหมแต่ก็ยังไม่ต้องทำอะไรครับทำการขี่ม้าเข้าเมืองชีจิ๋วไปก่อนละครับจังหวะนั้นเล่าปี่คิดอะไรไม่ออกจริงๆในระหว่างที่เล่าปี่แล้วครับขี่ม้าเข้าเมืองแล้วก็พาน้องๆเข้าเมืองไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเล่าปี่เองครับก็ยังไม่หมดข้อสงสัยยังไม่หมดข้อกังวลใจนะฮะโดยเล่าปี่เนี่ยบอกไปยังกวนอูแล้วก็เตียวหุยแล้วครับว่านี่พวกเราสังหารกีเหมาลูกน้องคนรู้ใจของโจโฉไปแบบนี้แล้วข้าไม่อยากจะคิดเลยว่าโจโฉเนี่ยจะโกรธแค้นพวกเราแค่ไหนตันเต๋งครับอยู่ตรงนั้นด้วยได้ยินในสิ่งที่เล่าปี่ได้พูดกับน้องๆนะครับด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัวแล้วก็กังวลนะฮะตันเต๋งได้ยินเช่นนั้นเขาก็เลยบอกไปกับเล่าปี่แล้วครับว่าท่านเล่าปี่ท่านไม่ต้องห่วงข้าตันเต๋งมีแผนรับมือเจ้าโจโฉอยู่แล้วเล่าปี่ได้ยินเช่นนั้นครับก็ตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งเลยละครับเล่าปี่จึงได้รีบถามไปยังตันเต๋งแล้วครับว่าท่านตันเต๋งท่านมีแผนอะไรก็รีบบอกมาเลยเพราะว่าข้าเล่าปี่เนี่ยร้อนใจยิ่งนักตันเต๋งแล้วครับบอกไปยังเล่าปี่แล้วครับว่าทุกวันนี้ข้าตันเต๋งก็คิดอยู่ตลอดว่าใครกันที่โจโฉกลัวคุณผู้ชมคิดว่าใครล่ะครับที่โจโฉกลัวพี่มาบอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับผมเล่าต่อนะครับเล่าปี่ครับจึงได้ถามไปยังตันเต๋งแล้วครับว่าแล้วใครกันล่ะท่านที่โจโฉกลัวตันเต๋งแล้วครับจึงได้ตอบไปยังเล่าปี่แล้วครับว่าคนที่โจโฉกลัวก็คืออ้วนเซี่ยวยังไงล่ะท่านตันเต๋งแล้วครับแหมบอกไปกับเล่าปี่ต่อไปแล้วครับว่าทุกวันนี้อ้วนเซี่ยวมีอำนาจวาสนาบารมีมากมายอ้วนเซี่ยวนี่ณขณะนี้ทำการปกครองหัวเมืองน้อยใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแคว้นกิจิ๋วเฉิงจิ๋วอิวจิ๋วเป้งจิ๋วอีกทั้งกำลังทหารของกองทัพอ้วนเซี่ยวนั้นโอ้โหก็ต้องบอกว่า เป็นร้อยร้อยหมื่นหรือเป็นล้านล้านนายและยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะมันสมองจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นขุนนางฝ่ายบุญก็ได้เรียงรายพร้อมให้คำปรึกษาอย่างเต็มที่และก็ยังมีขุนศึกอีกหลายคนที่เป็นเด็กในคาถาของอ้วนเซี่ยว โจโฉมีหนาวละท่านตันเต๋งนะฮะรีบบอกไปกับเล่าปี่อย่างตื่นเต้นอีกแล้วครับว่าข้าตันเต๋งขอให้ท่านเล่าปี่นี้ทำการรีบเขียนหนังสือไปถึงอ้วนเซี่ยวแล้วให้ทำการยกกองทัพมาช่วยพวกเราจะได้ไหมท่านเล่าปี่แล้วครับรีบตอบไปยังตันเต๋งแล้วครับว่าท่านตันเต๋งสิ่งที่ท่านตันเต๋งพูดเนี่ยมันก็จริงที่โจโฉนั้นก็คงจะต้องเกรงกลัวอ้วนเซี่ยวอยู่มากพอสมควรแต่ปัญหาก็คือว่าข้าเล่าปี่ไม่ได้ซี้กับอ้วนเซี่ยวข้าเนี่ยไม่แม้แต่มีความคุ้นเคยกับอ้วนเซี่ยวเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะเล่าปี่เนี่ยนะครับก็ยังบอกไปยังตันเต๋งอีกแล้วครับว่าเล่าปี่เองก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อ้วนสุดน้องของอ้วนเซี่ยวต้องพ่ายแพ้แล้วก็ต้องมากระอักเลือดตายไปแล้วอย่างนี้ไหนเลยอ้วนเซี่ยวจะยกกองทัพมาช่วยพวกเรากันอีกเล่าตันเต๋งบอกไปยังเล่าปี่แล้วครับว่าท่านเล่าปี่ข้ามีวิธีข้ารู้ว่ามีคนคนหนึ่งที่หากทำการตวัดพู่กันแล้วก็น้ำหมึกเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้วนเซี่ยวจะต้องยกกองทัพมาช่วยท่านเล่าปี่อย่างแน่นอนเล่าปี่ไดินเช่นนั้นก็ฉงนสงสัยแล้วครับว่าคนคนนั้นคือใครกันซึ่งนี่คือสิ่งที่เราจะมาคุยกันใน EP หน้าครับคุณผู้ชมครับว่าคนคนนั้นเป็นใครกันแผนการของตันเต๋งจะสำเร็จหรือไม่โปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับในวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากครับสวัสดีครับเอาละครับมาคุยกันต่อในช่วงของ Q&A สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับมีคำถามมานะฮะก็รวบรวมกันมามีคำถามว่าเตียวเลี้ยวนะครับที่กวนอูมองว่าเป็นคนดีทำไมกวนอูไปแนะนำเตียวเลี้ยวให้อยู่กับโจโฉ แทนที่จะแนะนำให้อยู่กับเล่าปี่คือในจังหวะนั้นต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเล่าปี่เองเนี่ยก็เป็นลูกน้องของโจโฉอยู่นะครับพูดง่ายๆคือว่าเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพโจโฉในขณะที่ปราบลิโป้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเตียวเลี้ยวเนี่ยซึ่งเป็นขุนศึกเอกนะครับของลิโป้มีความสามารถมากแล้วที่สำคัญนะครับกวนอูเนี่ยก็รู้ว่าเตียวเลี้ยวเนี่ยมีฝีมือทัดเทียมตัวเองก็เสียดายครับเขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะฮะแล้วก็นิสัยคล้ายๆกันเรียกได้ว่ามีเคมีที่ตรงกันคงไม่มีเหตุผลอะไรมากมายนอกจากความใกล้เคียงความเชื่อใจแล้วก็มีจังหวะที่กวนอูนั้นได้ทำการเจรจานะฮะตอนที่เตียวเลี้ยวยกทัพนะครับจะมาตีเมืองเสียวพ่ายแล้วเตียวเลี้ยวเองก็ถอยออกไปนะช่วยกวนอูทำให้กวนอูนั้นไม่ต้องรับศึกหลายด้านเนี่ยนะครับดังนั้นเขาจึงแนะนำให้ไปอยู่กับโจโฉนะฮะช่วยชีวิตนี่คือประเด็นแรกนะฮะประเด็นที่2ครับเขายังไม่บอกให้อยู่กับเล่าปี่เหตุผลหลักๆก็คือว่ามันคงจะเป็นการขอโจโฉมากเกินไปลองคิดดูสิครับว่าขอให้โจโฉไว้ชีวิตบวกกับให้มาอยู่กับเล่าปี่โอ้โหโจโฉก็อาจจะลังเลนะฮะแล้วก็ไม่ไว้ใจเล่าปี่อยู่บ้างพอสมควรดังนั้นการให้ไปอยู่กับโจโฉนี่ก็เป็นการ save ชีวิตของเตียวเลี้ยวซึ่งเหตุผลนั้นก็คือกวนอูชื่นชอบเตียวเลี้ยวเป็นการส่วนตัวนั่นเองครับและนี่แหละฮะก็น่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเตียวเลี้ยวจึงไปอยู่กับโจโฉตามคำแนะนำของกวนอูล่ะครับมีคำถามมานะครับถามว่าทำไมเล่าปี่ถึงไม่ประสบความสำเร็จทั้งที่เล่าปี่มีคนดีๆในมือความคิดก็ดีทำไมโจโฉถึงประสบความสำเร็จมากกว่าเล่าปี่อีกต้องบอกอย่างนี้ครับว่าต้นทุนไม่เท่ากันนะครับโจโฉเนี่ยเขาเริ่มต้นจากการรับราชการในระดับที่สูงมากพอสมควรเขามีโอกาสได้ใกล้ชิดผู้มีอำนาจและที่สำคัญโจโฉเนี่ยทำการยึดอำนาจเอาไว้ซะเองจากพระเจ้าเฮียนเต้นะฮะจากจักรพรรดิเฮียนเต้ในส่วนของเล่าปี่เนี่ยไม่มีอะไรเลยนะฮะเรียกได้ว่า start from nothing นะฮะไม่มีอะไรเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยถ้าเราจะเทียบกันเนี่ยถามว่าโจโฉกับเล่าปี่ใครประสบความสำเร็จมากกว่ากันเอาจริงๆฮะถ้าเราวัดความขจัดผมว่าเล่าปี่มาไกลกว่าโจโฉนะฮะเพราะว่าเล่าปี่เนี่ยได้เป็นกษัตริย์ด้วยซ้ำนะฮะเป็นพระเจ้าเล่าปี่ในขณะที่โจโฉเนี่ยมาได้เป็นกษัตริย์หลังจากที่ตัวเองนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะฮะโดยที่โจผีเป็นคนที่ช่วยสถาปนาขึ้นมาให้อย่างไรก็ตามครับความยิ่งใหญ่ของโจโฉถ้าเทียบในระดับของอิทธิพลแล้วเนี่ยโจโฉสูงกว่าเล่าปี่มากก็มีความเจ๋งกว่าเล่าปี่นะตรงนี้แต่เหตุผลที่เล่าปี่เนี่ยอาจจะดูมีอิทธิพลน้อยกว่าโจโฉเพราะว่าผมว่าเขามาไกลแล้วก็เป็นการยากพอสมควรในยุคนั้นนะครับที่จะรวบรวมคนดีมีความสามารถถ้าหากว่าปราศจากซึ่งอำนาจส่วนกลางอันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลประการหนึ่งเนี่ยนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดว่าใครที่ยิ่งใหญ่กว่ากันระหว่างเล่าปี่กับโจโฉพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่ติดตามรับชมมาถ้าชอบครับอย่าลืมแชร์และที่สำคัญครับหลายคนถามผมมาว่าทำไมกดติดตามกด subscribe แล้วบางครั้งไม่มีการแจ้งเตือนต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอยากให้กดกระดิ่งด้วยนะครับถ้ากดกระดิ่งโอกาสที่ YouTube จะแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่มาก็จะมากขึ้นครับขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับอย่าลืมแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ